เริ่มแล้วค่ะกับงานนี้มีโละจาก Premium Outlet ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่างานนี้นะคะ
เป็น
สายช็อปห้ามพลาด มีทั้งชุดชั้นในหญิงชุดชั้นในชายรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬานะคะ
มี รอง
จากแบรนด์ดังอย่างบาโอจีจะเป็นรองเท้าแตะคีโต้นะคะ
หรือ
เหลือคู่ละแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองหมอนแว่นตากระเป๋าเดินทางและชุดกีฬารองเท้าแอโรซอฟลดสูงสุดถึง
ทั้ง รอง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีหม้ออบลมร้อนจากทีฟาวกล่องข้าวซุปเปอร์ล็อกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งงานนี้นะคะ
งาน
ถูกใจสายช้อปปิ้งและแม่บ้านแน่นอนมาจ้า
มา
วันนี้เอ็มไปกับจอยจะพาไปช้อปปิ้งที่ Outlet Mall พัทยาตอนนี้นะคะเขาจัดงานงานนี้มีโละจาก
และ
Premium Outlet สินค้าจากแบรนด์ดังต่างๆนะคะลดกระหน่ำสูงสุดถึง
เซลล์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยชั้นในซาบิน่าซื้อ
ชุด
สองแถม หนึ่งหรือจะเป็นกระเป๋าสะพายแฟชั่นผู้หญิงลดสูงสุดถึง
หรือ ลด
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าแต่ละใบนะคะ สวยโซจึ้งน่าสะพายสุดๆใครที่เป็นสาวกอย่างแบรนด์เพย์บอยนะคะซื้อสินค้า
และ คะ
สาม ชิ้นนะคะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแว่นตากันแดดสวยๆนะคะจากมาโคโปโลอิตาลีบอกเลยว่าราคาดีงามมากๆมีชุดเครื่องนอนจากแบรนด์สตีเว่นให้เราได้ช็อปด้วยจ้านะคะหมอน
มีทั้ง และ บอก มี มา
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้สองใบเหลือ สามร้อยแปดสิบเก้า บาท มีทั้งกระทะตะหลิวหม้ออบลมร้อนเตารีดจากแบรนด์ทีฟ้าจะบอกว่ากระเป๋าเดินทางราคาดีงามมากๆใครที่กำลังมีแผนเดินทางนะคะ
จะบอก มาก
รีบมาซื้อด่วนรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬานะคะลดราคาเยอะมากเสื้อยืดแฟชั่นสกรีนลายขายด้วยนะตัวละแค่
รอง มี
หนึ่งร้อย บาทเองมาค่ะใครที่เป็นสายช็อปหรือนักช็อปตัวยงนะคะ
มา
รีบตามจอยมาที่ Outlet Mall ได้เลยรองเท้าเพื่อสุขภาพอย่าง
รอง
Aerosoft นะคะลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆมีรองเท้าแตะเด็กแล้วก็ชุดว่ายน้ำเด็กนะคะ
บอก มี
เริ่มต้นแค่ แปดสิบ บาทชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่แค่
ชุด
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองบอกเลยว่างานนี้มีโละนะคะขนสินค้ามาให้ทุกคนได้ช็อปกระจายงานนี้มีโละนะคะ
บอก งาน
จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงแปด ตุลาคม หกแปด นี้จัดที่โซนด้านนอกลานจอดรถ
จัด
Outlet Mall พัทยามาค่ะสายช้อปปิ้งนะคะ
มา
รีบตามจอยมาโดยด่วนราคาลดแรงกระหน่ำนะคะ
รา
เหมือนแจกฟรี มาช้อปปิ้งกันได้ตั้งแต่
มา
สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม มีที่จอดรถให้แบบสะดวกสบายสตาร์ทรถแล้วตามจะมาช็อปกันได้เลยจ้า
มี ส
บ๊ายบาย